ฮัลโหลอยู่ไหนอะแก
เออกินข้าวอยู่อ่ะ
ไปกับใครอะ
ก็คนนั้นแหละ
หืมฉันว่าแล้วเออฉันรออยู่ที่เรียนพิเศษนะ
โอเคงั้นฉันกินข้าวเสร็จเจอกันนะ
โอเคบายจ้ะ
บายจ้า จิ๊บจิ๊บมองใครอยู่อ่ะ
เปล่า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 ไม่มองใคร
แน่ใจนะ
แน่มิ้นอยากกินอะไรล่ะ
อืม มิ้นอยากกินซูชิไข่หวานอ่ะแล้วจิ๊บอยากกินอะไรอ่ะ
กินข้าวไข่เจียว
เฮ้ยจิ๊บนี่มันร้านอาหารญี่ปุ่นนะคงไม่มีหรอกข้าวไข่เจียวอ่ะ
ก็คนใดที่ได้เจียวก็คือคนเดียวที่ได้ใจ
อุ้ย
걸음을 재촉해 걸었어. 그런데 사람들 말이 너만 아직도 왜 그러니? 그제서야 둘러보니 어느새 봄이
손잡고 걸을 사람 하나 없는 내게 달콤한 봄바람이 너무해.
나만 빼고 다 사랑에 빠져 봄 노래를 부르고 꽃잎이 피어나 눈앞에 살랑거려
난 다른 얘기가 듣고 싶어. 한바탕 휩쓸고 지나가버린 오, 봄 사랑 벚꽃 말고
봄 사랑 벚꽃 말고
봄 사랑.
แกเอาของให้พี่เขาสิมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วเนี่ยก็กล้าหน่อย
จะบ้าเหรอแกดูดิคนเยอะแยะไปหมดเลยอะ
แม่แม่แม่เดี๋ยวฉันเอาของไปให้พี่เขาเอง แต่ถ้าพี่เขาไม่ชอบฉันนะฉันก็ไม่รู้ด้วยหรอกเว้ยจริงๆ แกจะเอาไหมหรือจะให้ฉันไป
บ้าเหรอแกก็
เฮ้ยก็รีบเอาไปให้เขา
จะเขินอะไรกันนะกันหนา
เออนี่
สวัสดีครับน้องออม มาทำอะไรหน้าวินิตเนี่ย หรือว่ามาเยี่ยมอาจารย์เก่าๆ เฮ้ยแต่วันนี้มันไม่ใช่วันครูอะเนี่ย
เออคือว่า
เป็นไรมากปะครับน้องออ
อืมไม่เป็นไรค่ะขอโทษนะคะพี่ลิตเติ้ลคือออมไม่ทันได้ระวัง
น้องออมไม่เป็นไรพี่ก็สบายใจแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะครับ
พี่ลิตเติ้ลคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ไม่ต้องไหนดีวะตรงนี้ก็ได้มั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ไปไหนวะ
เออหน้าของเรานี้แหละ
เออเออ
สวัสดีครับ พี่ชื่อจิมนะครับอยู่ที่บูม ใช่น้องเซฟี่ป่ะครับ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
พี่อยากรู้จักน้องมากขึ้นนะครับ พี่ขอเบอร์ได้ป่ะครับ
พี่ว่าไลน์พี่น่าจะสนุกนะคะ
งั้นพี่ขอไลน์ ไปคุยกันใหม่นะครับ
ขอโทษนะหมาช้า
หลายทีแล้วนะพี่บอสปล่อยพี่คนเดียวถ้ามีคนมาจีบพี่จะว่าไงคะ
พี่ขอโทษ เดี๋ยวพี่พาไปเดินเล่นแทนนะ
ก็ได้ค่ะแต่คราวหน้าห้ามมาสายอีกนะ
ครับ บอส คือ เฮ้ยเมื่อกี้ว่าไงนะ
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก
เออเฮ้ยโดมเย็นนี้ว่างปะ
ว่างทำไมอ่ะ
เปล่าจะชวนไปเดินเล่น
อ๋อได้ได้
ไปดิ
โอ๊ยแกไม่ไหวแล้วโอ๊ยจะแตกมันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึงมาเข้าห้องน้ำกันได้ไหมอะอุ้ยเอาไปเลย
เบื่อว่ะแกแม่ง ขอยืมน้ำหน่อยดิแก
เอาไปทำอะไรวะ
เดี๋ยวแกก็รู้
เข้าไปห้องน้ำหน่อยไม่ทันแล้วโอ๊ยเมื่อกี้ไหลเลยนะจริงๆ
เฮ้ย
โดนอะไรมาเนี่ย
อ่ะ ฝากทิ้งด้วยนะ สมน้ำหน้า โง่
เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอไปเช็ดตัวก่อนนะแก
ให้ฉันตามไปมันมาไหม
ฉันว่าตามไปเถอะแก
เออไปเลยไป
อ้าวน้องออม
เฮ้ยแกฉันว่าตอนเนี้ยคิวมันทำเกินไปจริงๆเว้ย
เออใช่
โอ๊ย อุ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเราไปรอข้างนอกนะ
คนเราอ่ะต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างความรู้สึก เราใส่ใจเฉพาะคนที่ใส่ใจเราก็พอแล้ว ยู ขอคุยด้วยหน่อยสิ
มีอะไร
ใกล้กันขนาดเนี้ยทำเกินไปเปล่า
ถ้าเกินไป แล้วจะทำไม
เราอยากให้ยูขอโทษออมอ่ะ
ถ้าจะแคร์กันมากขนาดนี้ ก็เปลี่ยนคู่เต้นไปเลยละกัน
เฮ้ยมีอะไรกันวะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไรหรอกเรื่องไร้สาระ
อ๋อโอเคงั้นไปกัน
โอเคไปก่อนนะครับน้องออม
เฮ้ยลิตเติ้ล แต่ว่าน้องออมชอบนายแน่ๆเลยว่ะ จริงเหรอ ไม่เห็นเรื่องเลย โอ้นายนี่ไม่ได้เรื่องจริง ผู้หญิงเขาแสดงออกขนาดนั้นน่ะ ถามจริงนี่เคยชอบใครบ้างเปล่า
ไม่รู้ดิ เราไม่แน่ใจอ่ะ เรายังเห็นความรับผิดชอบเหมือนกัน บางครั้งก็เหมือนมันอยู่ใกล้ๆบางครั้งก็เหมือนมันไกลออกไป ไม่ได้หรอกบอส ความรักของเราเป็นแบบไหน ต้องเป็นสีชมพูแน่ๆเลย
อย่างเราน่ะเหรอ
บอส
เฮ้ยพี่ เห็นแบบนี้หนูก็ไม่ได้ง่ายนะ แค่ friendly เฉย
บอส
หืม
นายโอเคเปล่า
เราโอเค
ถ้ามีอะไรเราช่วยก็บอกได้นะ
นายช่วยเราได้จริงๆเหรอ
ได้เสมอแหละสำหรับนายอะ
อย่าทำอย่างนั้นนะเว้ย
เฮ้ย พี่ลิตเติ้ลกับพี่ป๊อตเขาทำอะไรกันอยู่อะ
เราว่า เราต้องการตอนนี้แหละ
เฮ้ยมันไม่ดีอะ ออมออมดู
내가 바보 같아서 바라볼 수밖에만 없는 건 아마도 외면할지도 모를 네 맘과 또 그래서 더 멀어질 사이가 될까봐 정말 바보 같아서 사랑한다 하지 못하는 건 아마도 만남 뒤에 기다리는 아픔에 슬픈 나날들이 두려워서인가 봐.
เราเรียนว่าทำอย่างไร ไม่เอาขอเอาใหม่ได้ไหม
เข้าใจไหมเซ็กคือเรื่องอะไรฮะ เรื่องเซ็กนะฮะหรือมาตัวย่อมาจากคำว่า six elephant saxophone แปลว่าใช้แซกโซโฟนกับช้างทั้งหกตัว ใช้ทางด้านอะไรปากเนาะแต่ทางด้านอื่นคืออะไร anal anal แปลว่าทางทวารทวารอะไรฮะทวารหนักนะฮะทวารหนักเรียกว่าเออะไรโลก ไม่ใช่นะ
잠시 접어둔 채 이대로 이렇게
กินข้าวอยู่อ่ะ
ไม่เห็นนะ สามสองหนึ่ง action